สวัสดีครับ พบกับผมโจนะครับ วันนี้จะมาดูดวงให้กับชาวลัคนาราศีต่างๆ ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งในการดูของเดือนนี้จะใช้ไพ่ที่ชื่อว่า Old English Tarot นะครับ ผลิตโดยสำนักพิมพ์ ยู เอส Game System เป็นสำนักพิมพ์ที่มีชื่อเสียงของอเมริกา แต่พิมพ์ในประเทศเบลเยียมนะครับ ในการดูครั้งนี้จะขอปรับเรื่องจำนวนใบที่ดูเป็น สี่ ใบนะครับ เพื่อให้ตรงประเด็นไปเลย สี่ เรื่องก็คือการงาน การเงิน ความรัก แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นสุขภาพ อุบัติเหตุข้อควรระวังนะครับ คลิปนี้เป็นของชาวราศีมังกรนะครับ ใบแรกเรื่องการงานจับได้ มหาดเล็กเหรียญ ใบที่สอง เรื่องการเงินจับได้ หกดาบ ใบที่สาม เรื่องความรักจับได้ไพ่สองเหรียญ และใบสุดท้ายเรื่องสุขภาพอุบัติเหตุข้อควรระวังต่างๆ ได้ไพ่เจ็ดคทานะครับ เรามาทายใบแรกกันก่อนเลย มหาดเล็กเหรียญเรื่องการงาน ถ้าท่านเป็นเด็กวัยหนุ่มสาว ได้ไพ่ใบนี้ถือว่าถูกโฉลกที่ท่านจะสามารถทำเงินหารายได้ ทำอะไรเป็นของตัวเองได้ตั้งแต่ยังวัยรุ่น ยังอยู่ในวัยเรียนอยู่หรือเพิ่งจบทำงานใหม่ๆ ถูกโฉลกดีมากนะครับ แต่ถ้าท่านเป็นคนที่อยู่ในวัยกลางคนขึ้นไปแล้ว มันแสดงว่าท่านยังต้องพึ่งพาลูกน้องบริวารในการทำงานให้สำเร็จลุล่วงไปนะครับ ไม่ว่าท่านจะทำกิจการของตัวเองหรือว่าทำงานในองค์กร ถัดมาเรื่องการเงินได้ไพ่หกดาบ หมายถึงท่านได้จัดการแก้ปัญหาเรื่องการเงินของท่านได้สำเร็จลุล่วงนะครับ แต่ก็อาจยังไม่เห็นเงินก้อนเข้ามาภายในเดือนนี้นะครับ เพียงแต่ว่าปัญหาเรื่องเงินที่เคยค้างคามาก็สามารถจัดการมันเรียบร้อยด้วยดีนะครับ การเงินหรือเงินก้อนเนี่ยอาจจะต้องคาดหวังในเดือนถัดไป หรืออีกในหนึ่งอาจจะหมายถึงว่าการติดต่อเจรจาธุรกิจในทำเลที่อยู่ใกล้น้ำเนี่ยส่งผลดีนะครับ หรือว่าท่านถ้ามีโอกาสเดินทางไปบริเวณใกล้แม่น้ำลำคลองทะเล ก็มีโอกาสนำโชคลาภเรื่องการเงินมาให้ได้นะครับ ถัดมาใบที่สาม เรื่องความรักได้ไพ่สองเหรียญนะครับ ไพ่สองเหรียญเนี่ยหมายถึงว่าท่านกับคนรักของท่านเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันมากในเดือนพฤศจิกายนนะครับ ซึ่งมันอาจจะเชื่อมโยงกับการงานหรือการเงินก็ได้ว่าท่านต้องวุ่นในการทำงานหาเงินจนไม่สามารถแบ่งเวลาให้กันได้ เพราะฉะนั้นต้องหาเวลาคุยกับคู่ของท่านให้ดีนะครับ เพื่อจะลดปัญหาความขัดแย้งระหว่างคู่ของท่าน ทำให้ความรักยังคงดีอยู่นะครับ ใบสุดท้ายเรื่องสุขภาพอุบัติเหตุข้อควรระวังต่างๆ ไพ่เจ็ดคทาบอกว่าสุขภาพของท่านยังแข็งแรงดีนะครับ สามารถลุยงานหนักได้อย่างสบายๆนะครับ แต่ก็อย่าหักโหมจนเกินกำลังนะครับ ก็ขอจบคลิปคำทำนายของชาวราศีมังกรในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ